ไอ้หนุ่มเศรษฐี
เป็นอีกแหละ
คนดีบ่หวังไม้ปอง สมกันแล้วล่ะ
สิ่งเลย สบายไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะพุ่นสบายไปเอายานางนี่ไปเอายานางแล้ว สิ่งเป็นสิ่งพูไปละพี่น้องเนาะเฮ้ยคุณแล้วบัดนี้ชาวใบแกงหน่อไม้สุกคุณแล้วเราสิตื่นบัดนี้ไปเถิดอ่าไม่สู้ผัวก็ซ้ำนี่แล้วคนหูจักความ คนเก่ง แกงหน่อไม้สู่ผัว
อืม
นี่
สบายคือดูดีขึ้นมานี่เป็นได้
เอาก็สิเล่าสู่เจ้าพังเจ้าอย่าพังบ่
ว่าได
มื้อนี้น่ะเราว่าเราเฮ็ดหยังแน่
แล้วนี่ใบชมรมเป็นหยังไงนะ
อย่านางเด้นะ
แต่ว่า
ว่ามันบ่ได้แม่นอย่านางสบาย
มันบ่แม่นนี่ใบชมรมเนี่ยนี่
บ่บ่บ่เบิ่งดูฮะ
มันแม่น
แดง แดง
โอ้อย่านางแดงแม่นความลาวบ่วัดโหมันเป็นเครือนั่นเด้อ่าบ่เทิดบ่มาน่ะ
บอ
สบายหาหน่อไม้ได้อย่า
คอยนี่ไป
เราคันเห็น
นางมา
คอนะแม่ป่า
เครือมันพันเครือมันไปขายให้ได้หลายแล้ว
หึ
คอยนี่ไปขาย
เครือจะนางแดง
หากอย่านางแดงเนาะเพิ่นเอาไปพ่นเนาะพ่นแก้เบื่อแก้เมา
คนแก้พิษ
แก้
เออคอยสิไปคอเอานะแม่ป่าคอยคอยได้
แก้พิษกรรมคน
หกโมงเพนอยู่แถวนี้หกโมง
ในลูกใหม่
คงมองพวกแห่ได้
หากอย่านางแดง
คงมองเพนบ่แม่นยามละ
อย่านะ อย่าเรื่องใด
ค่อยกิน
เฮ้ยเมื่อคืนนี้น่ะ
อย่ากินอย่ากิน
อันนั้น
ฮะ
FC เพิ่นโทรมา
ว่าได้ได้น่ะ
โทรมาแต่สารวัน
เอออยากบ่ว่าดอก
อยากชวนเขาไปตีอีกแล้วว่าได้นะ
โทรหาข่อยเมื่อกี้นี่
อยากตีบ่บดอีกนะ
บ่แม่น
เฮ้ย
โทรหาพ่อน้องแพทย์บ่นี่เพิ่นว่า
ขอไว้ตำสิกับกระ
แบบนั้นแหละ
แล้วเพิ่นว่า
เบือ
ติดตามอยู่เด้อเพิ่นว่า
ฉันมา
เออ
เฮ้ย
เพิ่นให้กำลังใจจ้ะ
แล้วว่า
ให้กำลังใจเบิ่งชาวใบม่วน
แล้วว่าโทรมาแบบบ่บด
ม่วนเพิ่นว่า
แล้วว่าโทรมาแบบบ่บด
บ่บ่ให้กำลังใจข่อยได้
บ่แบบค่อยก็คือบ่ได้มีผู้ใดโทรมา
โอ
เออบ่โทร้ดอกเขาอยากจะด่า
สู้ๆเด้อเพิ่นว่า
โทรมาข้อยจัดการแล้วข่อย
ให้กำลังใจเพิ่นว่า ดีใจข่อยกินนี่
ข่อยอันชวนตีเห็นบ่มาเม่นอยากตีข่อยเนาะ
อ่ะถูกบ่บด
อยู่เขื่อนก็มีเด้ อยู่เขื่อนอยู่แถมมื้อนั้นโทรมา ให้กำลังใจข่อยอีก
อ๋อ
ดีใจแฮงข่อยนะ
อยู่กันแบบนั้นก็มีอยู่ข่อยก็ได้
เห็นบ่
เออเจ็ดแปดคนนี่แหล้วกันเบอร์โทร
บ่มีได้ บ่มีคนให้กำลังใจก็ได้
เออเบอร์โทรนี่นะอยู่ลาวเฮานี่ได้
แม่นคนลาวเราก็มี FC หลายอยู่
อือ
ข่อยบ่มีคนไผโทรให้กำลังใจข่อยเลย
แต่ว่าเบอร์โทรได้ซะ
บ่ไผเด้อ
นี่เอ้ย
ข่อยมีแต่ชาวใบให้กำลังใจข่อย
สาบายโอ้พุ่นเราหมุนเข้าไปยังน่ะ
เอาไว้ตั้งให้กำลังใจผู้ใด
เข้าไปเก็บพื้น
เก็บพื้น
ข่อยได้แล้วใครแน่ละมื้อนี้เนาะถ้าเป็นว่าว่านี่นะมีมากอกทื่นนะข่อย
โอ้มื้อนี้เก่งเก่ง
เนื้อเราเปิดดาวอ้างบ่าวไพ่นะ
เฮ้ ยตั้งกล้องไว้
เชื่อบ่ว่านี่นะพากันตั้งกล้องอยู่ฮันแล้วละแล้วนะ
อ้าว
อยากหอมแก้มผัวแล้วแล้วเราอยากให้บัดนี้ แล้วปืดปักเลอใช่ แล้วไล่หนี้นะเนาะพ่อเพชร
บ่ตีเราได้เนาะจี้กล้องใช้เราอยู่
ยังแล้วคอยบ่ได้นั่งน้ำคอยจะพูดว่า
แล้ว ข้อยก็นั่งเว้านำพี่แหละวานนี่เพิ่น
มากำไพ่อยู่คนเดียวเนาะ
เบิ้ง
เพิ่นสัมภาษณ์อยู่
เบิ้งไอ้เธออ่านลักอ่านหนังสือคอยนะ
ไอ้วัดนะขึ้น นี่นี่บอกวัดยังอยู่นี่
ไปเจ้า เจ้า
เราคนนั้นเราเฮ็ดกินน่ะ
อ่านเก่งป่ะ
อ่านจริงเนาะ
เอามาเอามาอ่านให้บ่บอสแชะแข่งกับบ่บอส
ปะ อ่านอ่าน
ซ้ายซ้าย
คอยเอาซอเขียน
สร้างลูกทุ่งล้าวอันนี้ไพ่แต้ม
เออโห
คอยบอบอก
ไอ้เทิดแตะ
บอไอ้เธอสิฮูจักอิหยัง
ผู้ใดซะ ผู้ใดซะ
คอยนี่
โอ้เก่ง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 
นี่ไอ้เธอแต้มลิ
เก่งหลาย
บอกว่าจะ
นนี่เห็น
เก่งหลาย
นั่งบังได้บอกว่าได้ให้ขากล้องบังก็พอแล้ว
นี่ตัวหนังสือไอ้เธอกับอี
เนาะ
แม่น
กึกนี่
บอกว่าจะบังนั่งบังให้ขากล้องบังก็โทษแล้ว
ไอ้คำไพ่แล้วเข้ามาแต่หึงเฮงเลย
แล้วสิเมื่อแล้ว
นี่ตัวหนังสือค่อย
เบิ่ง
เอาซอดำค่อยเขียนนี่บ่แม่นมิกดำเด้อซอดำ
เดี๋ยวไปทับกล้องให้แล้ว
โอ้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 
เห็นปะ
ช่างเป็นแท้เนาะพอลูกแพะ
ช่างเป็นได้ไดเต็มรูปว่าช่างเป็นบัดนี้
น่ะ ห้ามยากับบ่เป็นเบิ้งค่อยสิหาใหม่เบิ้ง
อ่าเฮ็ดเป็นแท้
เออช่างเฮ็ดเป็นนะบ่
อ่า
เบิ้งสิหาใหม่เบิ้ง
เออนี่ๆแบบนี้ก็ซื้อ20,000นี่ก็ชามเจ้าสิสูบยาฮะยาห้ำยาซอย
เบิดปี
เบิดปี เจี้ยก็ซื้อปึ้มหัวหนึ่งซื้อปึ้มอันหนึ่งหามาห้ำบัดนี้
เออค่อยห้ำค่อยห้ำหมดกระดาษ
บ่อยากบ่อยากห้ามเจี้ยๆก็
อันหนึ่งนี่ห้ำเทื่อเดียวก็หมดคันจะเฮ็ดในหมด
เอากอกเอาเฮ็ดเป็นบ่บ่เทิดกอก อันนี้
คอยนี่เฮ็ดเป็น
เฮ็ดเป็นเนาะ
เฮ็ดเป็นกอกดิน
เออสูบสูบใส่กอกเด้
อ่าไอเตอร์แม่ใครเธอยานแล้วก็จุบกองมื้อนั้นน่ะไอเตอร์
สูบกอกโอ้ย
ไอเธอหักทิมไปเลย
อายเห็นคนสูบกอก คนน้อยๆก็สูบได้
มื้อแรงก็ไปเอาอีกหัวพลหัวพลอ่อนหัวพลอ่อนเฮ็ดกอกแล้วไปจีหันเด็กเขาจีไปอยู่หันมันยังบ่ทันได้เปื่อยนะหัวมันน่ะเสียร้อยปีก็อยู่หันแล้วมันสิเปื่อยจะบ่หัวกอกนะ
ได้อยู่บ่หอยขมมาใส่มื้อนี้น่ะ
บ่มี <laughs> ลืมออมผักคมหลดใส่เขียดโมเฮาพากันจำบ่กูไม่ได้อยากจำเขียดโมดอก
ออมผักขม อื้อหัวไอ้เถิดยิ้ม
ใครนะ ปะซอนบะเอ้ยจันเอ้ยจันกับลุงแก่น
แม่นแล้ว
ไปหน่อยไปถ่ายตัวนะ
อ้ายไปหาเราโลดแล้วเราอยู่เฮือนนั่นล่ะ
เราลิ้นไพ่
ไผลิ้นไผ
ตุจันออด
เอาลิ้นอยู่ไส
ผู้อยู่หานเขาอีลาน้อย
เทิงบ่ได
ลิ้นกับอีลาน้อย อีมุยก็ลิ้นไผ่อีลาน้อยก็ลิ้นไผ่
เว้าไปทุกที่
เอ้าค่อยเอ็นน้อยเถิด
เจ้าเห็นอะไรบ่
เขาบรินบ่เขาบรินว่าลินไพ่ใบนม
ไปนะแม่ลิ้นไผ่ไปห่ำกูสิไปลิ้นน้ำลิ้นกักเต และกำห้ำโลดเท่าผู้ได้ชนะ
ว้าย
และค่อยแช่กำนมนี่ไอ้ยะผู้ผู้บ่มีนมผู้เป็นกระเทยกันลบ
ดิ้นดิ้นอันนั้นไว้ดิ้นกับอันบ่เทิดสองคนเด้อน่ะเด้อ
บอ
ดิ้นรถให้เจ้าน่ะไพ่เก็บจูดเด้อเนาะเมื่อวานนี่เก็บไพ่มานะ
เออจะนอนจะนอนลิ้นแล้วก็เราก็กำนมอีละน้อยเฮ้ยลิ้นแล้วก็กำมันนี่เออตอนที่กำเลย
อ้าย
เนื้อในมันกำนมคอยคอยมาให้กำนมคอยแล้วก็พ่อมึงรู้ไหมอ๋อไอ้ลายไอ้เถิดแห่งเราเลอะเทอะบ้างไป
โอ้ยเลอะเทอะบ่
ไผ
อะไรไปนะ
จักจะไปก็บ่เทิด
บ่ว่าดอกบ่แม่นว่าของไผก็สิมาเปิดด่างอ้างกันอีก
อย่าเฮ็ดได้บัดนี้อ้ายอยู่นี่นะ
นะ ฮะ
อ้ายอะ
โอ้ย
อ้ายเอาอันล้วนพื้นนี่ได้บัดนี้
จุยใช่ไหม
โอ้ล้วนไฟใครไฟเขากุ่มๆอยู่
เฮ้ยเป็นได้อันพักมาสบายใหญ่แล้วบ่ค่อยสิลงมาใส่ลาบงัวนี่
ผักหอมผักหอมเนาะ
เบิ่งค่อยสิไปเบิ่งพังหอมกันเด้อขอลูกแพทย์
เออไปไปไปเอาผักสบายมือใส่ลาบงัว
เจ้าก็สิเบิ่งน้ำบ่
แม่น
เอา
สบายจะปลูกผักใหญ่ๆแล้วจังหาซีนมาลาบเนาะสบายเนาะ
โอ้ฝนตกบ่นี่คือเปียกแท้แถวนี่
ปลูกเด้อสบายเด้อ
ด้วย
ฮะ
ผักหยังแหน่เจ้าสิปลูกนะผักหอมผักหยังแหน่
โชคดีเด้อน้องเนื้อทองขอให้โชคดี
ไอ้หนุ่มเศรษฐี
อ่าเป็นอีกแหละ
คนดีบ่วังไม้ปอง สมกันแล้วล่ะหับนะแม่
เป็นนักห้องได้นะนี่เนาะ
ตอบแม่บ่เอ็น
บ่พอเป็นหมักเดียวนะอะไร
โอ้ยข่อยฮ้องเพลงบ่เป็นได้บ่เอ็นเป็นซำนั้นบ่เอ็นบัดเจอ
เอา
ไปทำไผอย่าพาเมื่อได้ถามมาดิ
สบาย
เฮ้ย
ไปไปพากันออกไปนะ
มาทำน้ำลายคือแดงมันนี่
เออชื่อนี่แหละ
มากินคือยานางแดงแล้วทำน้ำลายแดง
นี่เด้อเข้าไปนี่เด้อบ่เอ็น
ไปทางออกความข่อยนี่ข่อยไปที่ออกกันไปเอาไปอัน
ถ่าก่อนก่อนจ้ะขอจบคลิปนี้ก่อน
เมื่อ เบิ่งเมื่อขนส่ง
ถ่าข่อยก่อนไปออกไปนี่เจ้าก็เข้าไปเพื่อนจานอนนี่ใส่กับเมื่อทางนี้เลย
บ่ไร
บ่แล้วชีชี่เบิ่งหนนะมันคนนั้นมันสิจบคลิปเลยดิ
สิบอกทาง บ่แม่นหยังดอก โอ้เขาเบื่อได้นี่
ด้วย
เออหูจักหูจักแต่เขา
เขาเบื่อ
แกงกินแรงบ่
เบื่อเก่ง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 
เขาเอิ้นว่าเขาเบื่ออะไรนี่
เขาเบื่อ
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 เขา
เขาเบื่อ
ไป
เบื่อ
เขาเบื่อแล้วมาเกลือลูกนกจกขี่แห่แล้วมา
เขาเบื่อ
เขาเบื่อ
แหย่ข้อข้างจกขี่แห่แล้วมาแหย่ข้อข้าง
เขาเอิ้นว่าเขาเบื่อ
เขาเบื่อ
แกงหน่อไม้
มันดื้อเขาเอิ้นอ้าว
ภาษาหยังนะ
มันตื้อ
ภาษาคอยเอิ้นว่ามันดื้อ
มันตื้อ เฮ้อเพิ่นเว้ากันยังสองคนน่ะ
จักเพิ่นสิเมื่อป้าได้เลย
พ้องงอมแงมงอมแงมงอมแงมอยู่เฮ็ดหยังยิ้มไปจังน่ะฮะ
เอ้ยนั่นก็เอิญเลยจันออดอาจารย์ออด
อ้ายหันมาบัดยิ้มบัดนี้
นะ
เซตอาจารย์ออดเตรียมปบเด้ออาจารย์ออดเอ้ยก็ไปตีอาจารย์ออดได้น่ะ
สั้นก็ บ่มีหยังหลาย ยืดยาวพอสมควรละ
ครับอาจารย์ออดปวน
สิได้
อย่าเนาะ
เหลืองเขาไปตีได้น่ะโมเมนต์ว่าเขาไปดีได้น่ะ
จบคลิปลงซะก่อนเนาะ
เออเขาไปตีไงอยากได้
เอานะ
พอแล้ว
ขึ้นเข้าสอบหนึ่งวันอาจารย์ออด
ไอ้เทิดเราไปเอาแมงคามแล้วบ่มานี่
ถ้าบ่ไป
บ่ไปซับ
แม่น
ไอ้ไอ้อาจารย์ออดอาจารย์ออดเลยเห็นบอกลายมัน
เอาพี่น้องเอ้ยจำนี้ก่อนเด้อคลิปนี้
มันอยากปกขึ้นมานี่ได้อาจารย์ออดเออ
อย่าชุบน้ำบอกเพิ่นนะ
อย่าจบนะบ่บอด
ไม่ได้ปกป้องจานได้สิบอกให้
ตัดคลิปก่อนตัดคลิปก่อนพ่อแฟนเลยหากนมาฮอด
เห็นบ่เป็นไดเห็นคอมเมนต์เข้ามาอีกบ่เจ้าน่ะ
คอมเมนต์ว่าอะไร
คือเก่าหั้นแหล้วบ่ได้เห็นแล้วว่าบัดนี้
ก็ไม่จาตี
ผู้ใดซีเมนต์ลำเก้าอยู่หั่น
ยันหวา
เขารถขึ้นย่านค่อยแต่แท้
เพิ่นย้านเจ้า
ย่านแห้งเบิ่งนี่ลบไปเลย
โอ้ยบ่บอด
ว้า
เฮ้ย
เสียงหัวค่อยว่านะ
เสียงหัวเพิ่น
ว่าเพิ่นเขาย่านเด้
ว่าแต่เขาย้านเพิ่นอ้าวไอ้เทิดให้ละพุ่น
ไม่เทิดอารวาส
ไอ้เทิดอาละวาดแล้ว ลงมาสุ่มไพ่ใจสบาย
ไปลูกเลย
จึงชุกไว้ได้
ให้มันจืด
ให้มันจืดบ่
เลย
ใช้ยานางนะเกะตำแล้วก็เบื่อนะ
ยัง
ตำนะไหม
บอกก็ยังสิไปเอา ผู้อยู่เฮือนเทียงนาพวันเหลื่อมก่อน
ไปเอาพี่ช้างมากระถินบ่กินกับแกงหน่อไม้บ่
บ่แม่น
พักอิหยังมากินกับแกงหน่อไม้
คอยสิไปเอาหยอดหมักบวบแกงใส่กับหน่อไม้
อืมหมักบวบแกงใส่กับหน่อไม้
ดูมานี่นะ ลงคลิปเดียวเออได้สี่ร้อยวิว
คันคอยไปเห็นคอยกระลักเอาก็ได้สิเป็นยัง
โอ้ยแหวเนาะ
คอยคอคอในเด้อแล้วก็คอยก็เอา
แล้วว่าแผ่นเนาะ
ฮะ
แม่นแม่นแม่น
คันเฮาอยากกินของคนอื่นนี่คันเฮาไปเห็นเขาเจ้าก็คันเฮาเอิ้นว่าคอในเด้อแล้วก็เอาโลด
โอ้ยถ้าเพิ่นอนุญาตก่อนแล้ว
ไอ้ายเราอยากไอ้ตกเลยอ้าวแม่นกับเจ้าเลยอยากกินกับคอในเด้อเอิ้นแห้งๆแล้วก็เอาโลด
อยากกินให้ไหวอยากได้ให้ขอ
อ้าวแต่คอแต่คอมันแม่นกับเจ้ามันได้ชิคอทำไมคอน้ำตอใหม่ติแต่คอในเด้อก็เอาโลด
อารมณ์ดี
หากันพอชา
ไปไป ไปไปคอ ไปไปคอกันนะ
ติ
ไปไปคอเอาซื่อๆ
ใช้ไปใช้เลย
ไปไปคอยานาง
อย่านางแหละน่ะ
อืมบ่แม่นยานางแดง
อย่านางแดงบ่ได้บ่
ไหนสิเจ้าสิเบื่อ
ไปไปซั่นน่ะ
เมื่อบ่ฮอดเดือน
ขี่เย็บเจือรถถีบน่ะบ่แม่นสิแก้คือมื้อเช้านี่ได้พูนเป่าเข้าไป พูนพี่น้องเอ้ยคอนกุ้มๆออกไปพูน
แฮ่
เข้าไปเข้ามาเด้อ
พอแพทย์ พอแพทย์เมายาว
เข้าไปเข้ามา
อ่าอ่าไปกันนะ
โอเค โอเค เข้าไปเข้ามาแกงหน่อไม้เด้อ ไปไปซิ่งเลย สบายไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะพูนสบายไปเอายานางนี่ไปเอายานางแล้ว ซิ่งเป็นซิ่งพูนไปละพี่น้องเนาะ
เฮ้ย
จะได้
แม่ไปได้เฮาจะเมื่อบ่
ฮะ แม่นบัดนี้มันก็ค่อยคำลงแดงก็สิได้กลับก่อนแล้วเฮาก็กลับก่อนทีมงานเอ้ยเอามากันอันนี้พี่น้องเนาะอึ๊บโอ้ไอเทิดกะบรรทมอีกละเฮ้ยพูดแล้วบัดนี้ชาวใบแกงหน่อไม้สุกพูดแล้วเราสิตื่นบัดนี้ไอเทิดเฮ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้กำลังแกงจะได้บ่บอสผมมือพร้อมกันบ่
เมื่อน่ะได้ขอหากันมาฮอดเนาะ
หรือว่าถ่าสบายมากก่อนบ่เจ้านะ
อ่าแม่นๆเมื่อก่อนรถ
ถ่ายคลิปสบายอีกคลิปหนึ่งบ่
โดยโดยแม่น
พอสิได้กลับก่อนนะ
กลับรถคอยสิถ่ายอีกคลิปหนึ่ง
ถามมาบอสเรื่องการหมอก่อน
เป็นอะไรท่านหมอไปหาเพิ่นน่ะ
เพิ่นก็อยู่ดีมีแฮงอยู่
โอ
ใช้ว่าเราเป็นจ่องช่วงนี้
้ เราได้โทรศัพท์ใหม่บ่อ่า
เอาเพจแล้วหรือบ่ก็สิแชทหาเรา
เอาเฟซแล้ว
ชื่อจัง
ไปโทรโทรเด็ดนำเราให้กำลังใจเรา
ชื่อจังไดนะชื่อจังไดเฟซแล้วนะเอา
ถ่านหมอทอง
ท่านหมอทอง
สูตรลาวบ่
ตัวไทย
ตัวไทย
ทานหมอทอง
โอ
เบิ่ง้
เดี๋ยวค่อยสิ
เบิ่งสิให้เบิ่งนี่
โทรไปเล่นให้กำลังใจเราก่อน
เอาแจกเพจแล้วเลย
แจกเพชรท่านหมอทอง
สัญญาณเข้าได้อยู่บ่นะ
เห็นแล้วว่าพอน้องแพทท่านหมอก็ยังมีเฟซบุ๊ก
ธรรมดาบ่เนาะ
อืม
นี่เด้ตัวลาว
ใช้ใช้ ใช้ใช้
นี่
ฮะ
นี่ตัวลาวหั่นเด้
โทรหาเราดู เอาเพจโทรหาเราดูโทรศัพท์บอกว่านะโทรหาเรา
อย่าเฮ็ดมันบ่มีสัญญาณข่อยอัปคลิปอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาก่อนมาก่อนมาก่อน
มันสัญญาณบ่มี
บ่มีสัญญาณเกาหลีเอ้ยตึ๊ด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 จือๆท่านหมอทองอืมฮ้าย
เอ้ยเรื่องไหนน่ะเงืดแล้วว่ะ
ข่อยบ่ได้ไปแต่โดน
ถามดูว่าได้ไปหาตู้ออนกินนี่เจ้าซื้อเครื่องมาให้เราบ่
มีอย่างนี้จะซื้อไปนะ
โอ้ก็หลาย
เราจะฟัง
หลายสิ่งหลายอย่าง
อันอยู่ แม่น
บ่แล้วต้องเราได้เนาะ
ต้องเล่าสู่ฟังแหน่
ก็หลายอันอยู่จักสิเล่าเริ่มต้นจากไสหั้นนะ
ได้และบ่อันแบบ
อ่า
ไข่ไก่ไปนี่
อืม
บ่มีแล้ว
มีหยังซะ
อืม
เป็นแพบสบู่แชมพูแล้ว
แทบสบู่แชมพู
ว่าแล้วจมบ่มีอาหารน่ะนะก็หาสิถาม
แล้วก็เสียม
เสียมเป็นจื้อเป็นจก
ซื้อแล้วก็ เสียมบ่มี
จกก็มี
อ่าแล้วก็ติ๊บเขา
ผิวขาว
เล็กเลื่อย
เรื่อยๆ
ผ้า
ป้า
แล้วก็ เสื้อผ้า
โอ้หลายอันหลายแนวอยู่
หลายหลายหลายถือว่าหลายพอสมควรอยู่
เสียดายบ่มีอาหารเนาะเราจมเนาะ
เรากินข้าวครับ
เรา บ่เรามีจิหล่อกินอยู่
เกลือ
จ้ำปลาแดกได้มื้อเช้านี่ตอน
จะเราว่าอยากเอาจิหล่อให้ค่อยเอาว่าจิหล่อลาว
ต้องค่อยค่อยเอาแล้วนะ
แล้วก็ว่าโอ้ยอย่า
โหดแท้
เยอะน้ำใจเราเด้
แล้วว่าอยู่เพื่อนเมียข่อยโคตรโย่อะ
เออแสดงว่าเราไปขุดตอนนั้นเราออกมามาจากเนาะ
แม่นแม่น
ฝนตกเด้ฝนเช้า
คนเช้า คนเอื้อนมาแล้ว
เรามีจิหล่อพอได้กิน
นี่ว่าตอนเช้าเราไปกินข้าวกับปลาแดกว่าซั่นกับตำบักหุ่งว่ะข่อยเข้าไปบัดนี้ข่อยสิเอามะขามป้อมมันมีมะขามป้อมได้อยู่
โดยโดย
มะขามป้อมมากินส้มเด้เนาะเบาลิอ้าย
โอ้
จะหน่อยจะกลับพอแพทย์เขานะ
กลับบ่
อืม
ว่านี่สบายนั่นบ่
หื
จะไปอาละวาดว่าในมื้อนี้บ่อาละวาด
สบายปืนด่างอ้างเบาคำไพ่บ่
จักอ้างผู้ใดแล้วอ้างเบิดแล้วผู้ใดเห็นก็ได้
อืม บ่บ่ บ่วัดทุกคลิปเลยแต่ข่าวบ่วัดมานี่เว้าเรื่องดาก
ฮะ
แม่น
บ่โอลิเริ่มอุกแล้ว
โอ้คือกันแล้วพอแพทย์ก็ได้
บ่ มันอดหัวบ่ได้เลย
เออหลายคลิปแล้วสองคลิปสามคลิปแล้วบ่บอดมา
ข่อยก็
อดหัวบ่ได้นะ
บอกอยู่ว่านี่น่ะไปตัดออกเด้อของข่อยก็มีคือกันข่อยตั้งกล้องไว้นะ
เออก็ไพ่บ่ดัดบ่
บ่ตัดได้เราอะ
ตอนนี้หัวให้ฮะ
ต้องให้เห็นนำกันเราอะ
บ่แม่นดอกว่าแนวอื่นน่ะ อยากย่านอัน FC ผู้ใหญ่บุญมันภาพอุจจาตานะ
ขนาดค่อยตัด
แม่นมันบ่เหมาะสมและมันก็เหมือนว่าเรา
ขนาดค่อยตัดออกแล้วค่อยยังอันขออภัย
อันนั้นโพดประจานเราโพดหั้นนะ
FC นะความสุภาพของค่อยนะ
โหดอะดิ
ก็ใช่สิบ่ตัด
ตัวใดบ่เหมาะสมเราก็อันนั้นเพราะว่าเราก็คือรู้แหละเราก็บ่ร้อยแหละเฮ็ดอันใดที่บ่เหมาะสม ควรตัดควรอันนั้นเอา
ถามบอกว่าได้ยังไปให้ทานหมอมานี่เขานะ
ลาบงัว
ลาบงัวพร้อม
แม่น
เจ้าชื่อยาข่าวพยาธิให้เราบ่
บ่หลิว
อืม
เจ้าหน่อยแล้วมีพยาธิไหมกินแต่ลาบงัว
แม่น
ลาบงัว
กับหยังอีก
สองถุง
โอ้โฮ
ไปจานให้เรา
แล้วบาบอสกินนะถงครึ่ง
ว่าแล้วกินอิ่มก็พอเนาะ
กินน้ำลาวนะ
เออ
เพื่อจะบาบอสที่อิ่ม
เบิดอยู่ครึ่งโล
คือว่าว่า
ผู้เดียวนั่นใด
แม่นตู้หมอได้จำแต่น้ำบ่นะ
จ้ำแต่น้ำถือไปลำโลนะ
บ่ บ่กินบ่ได้เบิดนะ
เอ
สามคนกินกินบ่เบิดเพราะว่ามัน
อ
บาบอสกินแต่เฮือนแล้ว
ถุงใหญ่
กินจับกบ
สามนิ้วได้เพิ่นน่ะ
เป็นหยังเฮ็ดจำ
ฮุบได้
หุบเด้
เฮ็ดเฮ็ดใช้จานโก้เด้ทำจานโก้วะ
สำจันโก้แล้ว
มื้อหน้าเราซื้อ
กินนะป๊า
ซื้อมาชูข่อยกินเด้อบาบอสเนาะ
เป็นตาแซ่บแฮงเด้
ฮะ
ซื้อชูข่อยกินเด้อ
แล้วมันงบมันเพิ่นให้ซื้อลาบงัวไปให้ท่านหมอเนาะ
เอาแล้วงบเงินเด็กน้อยแล้วซื้อเนาะ
แม่น
แบบที่ดาด
เนาะ
เงินเด็กน้อยเจ้าแล้ว เนาะ
เงินในหมูในหมีแหล้ว
หึ
เนาะโอ้โห
เงินในหมู
เอาไปทั่วอยู่หั่นเนาะ
หมูนี่ไส
เอ้าหมูเด็กน้อยเด้จอเอา
เออ เจาะเอาคือสบายนี่ว่าปิ้นแล้ววะ
อื้อหือ
เงินยังบ่ทันเต็มเจาะปิ้นละ
เงินในหมูลูกหมูเต้าไปแล้ว
อืมบ่เป็นเลย
ฮ้ายบ่ว่าดอกข่อยก็บ่กินแล้วแบบนั้น
หาก็ได้ ของ
ไปเจาะหมูลูกมาแล้ว
ไปยังไปยังช่องนะบาบอส
ฮะคลิปตัวออดกับคลิปตัวใบนี่แล้ว
อะโอเคพี่น้องหลายนาทีพอสมควรน่ะสิได้จบไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะจะได้ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพาจบนะมาล้มกันนะ หาสบายมาจะถ่ายคลิปสบายแกงหน่อไม้
อ้านั่งลมนั่งอันนั้นก็บ่บอดพุ่น ทางบ่เทิดก็อะไร
จะว่าโอลิสิสิได้จบแล้วได้
บันทม
บ่ได้ถ่ายหึ ได้เดี๋ยวนี้เบาลี
แม่นสาวใบไปเอายานาง มาแกงหน่อไม้
ถ่ายรูปไหนเฮ้ย
สู่ผัวกินพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเก่ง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 
เบาลีที่เอานอกออกไปน้ำมึงเข้าผ้าเข้าแล้วเขาไปส่งบินให้เลย
พาเข้าไปใช้ไหนบ่นี่
ขึ้นแหวงบริคำใช้ปุ่น
ยังบ่เห็นบินเลย
นั่น
โอ้ไปจะไปไปนำเบิ่งเฮา
มือแรกกว่าสตอรี่ลงนะ
เขาโกง เขาโกงบ่
หึ
เมียเกลือหมา
โอ้มีเกลือมาซื่อๆ
นะ
ไวแบบนั้นก็เอาลงเนาะ
แมวก็กินใช่ปลากระป๋อง
ก็ได้เจียวลงกูมือแล้วเกลือมากูมือเป็นยังนะบ่บอด
เกลือชุมมือเด้นะข่อยหาบ่ได้เอาลงสตอรี่ซื่อๆบ่บอสเด้
เจ้าบ่ถ่ายลงบ่
แม่น
เอาโอเคป่ะนี่จังไดก็เข้าตัวได้ป่ะนี่
โอเค โอเคสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
จังไดก็อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องสำบายดี
อยู่ดีมีแฮงฮักแพงคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะสีสุขุสุคนขอบคุญขอบคุณที่ให้กำลังใจสบายดี
อ่า